นี่ ได้เบิ่งนะ จั๊กจั่น นั่นนั่นนั่นลงมาแล้วไปใส่ละ ไปใส่ละตัวหนึ่ง นั่นนี่นั่นสองตัวเดียวมองๆอยู่นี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 ่ นี่สองตัวสองตัว
ลงมาละ
สวัสดีครับพอกับบ่าวอามอิสานบ้านโคกน้อย นี่จะพาพี่น้องมาไต่จั๊กจั่นครับพี่น้อง มาไต่จั๊กจั่นยามกลางคืน คือบ่าวสายไปว่างไว้เทิงนั้นดอดนั้นลงมาอีกตัวหนึ่ง
ลงใช้ใช่
สาวสันโห
โอเคค่ะ
เปียกเปียกได้แถวนี้เสามันสินอนลายอยู่
ถีบแบ้งถีบแห้งแบ้ง มันกินนู่นก็มีด้วยพี่น้องจั๊กจั่นก็มี
มันกินไปสั่น
อ่ามาไฟมา ขึ้นไปสั่นโลด ว่างไว้ครับสั่น
หัน
เฮ้ยเฮ้ยลงมาแล้วตัวหนึง
ไปไงไปอ้ำไปอ้ำ
ใช่ล่ะ ลงมานี่ละนี่
เบิ่งก่อน
จับกุ๊กกูตัวนี้จับ
อืมมันลงมาหลายตัวอยู่เลย
กินข้าวอยู่แบบโอ้ยที่บอกเขาใดที่มาตาย
ฮึฮึมีลงมาแล้ว นั่นนั่นนั่นตัวนี้จับเอาเอง จับเอาย่ายจับเอาย่ายนี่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 
แล้วเขาไปอีกเลยนะ
โอ้ยสายมันตึง นั่นนั่นลงไปอีกตัวนึง
ลงมาแหงนะแบง
แผนกขึ้นสั้นพี่น้องแผนกขึ้นสั้น สั้นจักจันสั้นแห้ง
ทหารแบ่งโต๊ะได้เลย
ๆนั่นกำลังบินลงมานี่จับอยู่นี่ตัวนึงนี่ ปล่อยลงมาไหมนี่เออ นั่น โอ้ยงามไหม ปิดไฟไปก่อนไม่แล้วปิดไฟไปก่อนยังสิลงมา ฟังเสียงมันเอา
ว่าแล้วเราบ่เขา
อืม เมื่อกี้มันลงมาข้างหลังนี่ตัวหนึ่งแน่
คือแม่มันจ้างเนาะ
เห็นตีเขาหาหาแค่ในบ่เห็นนะ
อืม
ลงมาเห็น
คือแม่มันก็บ่ห้องแล้วผมบ่เห็นมันตก
นี่มีสุต้นแหละมันสูง ขึ้นสั้นนะขึ้นสั้นเดี๋ยวก็บินลงมาหนีคือเก่าหมดละ
ดูแห่งหลาย มันไฟก็บ่ถึง่
นี ไม่กี่ซ่อนนะแม่ไม่กี่ซ่อน
มันไฟถึงมันไฟอยู่ได้ มันได้ต่อสายยาวแม่นอยู่
เฮ้ยนี่ตัวนึงย่าติ้งนี่
เห็นหัวกูแดง
ย่าติ้งย่าติ้งไม่เอาย่าติ้ง
ฮะ
นี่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 เห็นตาทองนี่ เอาเอา
ไอ้อยู่มึงแบ่งกันอีกมึงเขาแห้งมึง
พวกดูต้นน่ะก็มีได้
ต้นใด
นั่นต้นน่ะถอยไปหันสัตว์นี่เด้อ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาไฟเขาไปหัน ต้องให้ได้ระบัด
โดดลงมาโลด
เป็นเลยลงอะไร
บ่เข้าใจเลยเนาะ
ลงแห้งสมาแล้วตูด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 
ขึ้นสั้นเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนั้นมันบินลงมา
ไอ้ก็ดูตัวไหนจะว่ามันหลาย ห้องบ่ห้องอยู่วางใด
นี่ก็ดูนี่ก็หลายเลยนี่
ต้องเอาหลอดไฟครับคุณ ไปขอสาวสันโผดเนาะ ตัวนั้นมั่วนะมั้งง่ายแหงหลายขนาดนั้นตัวนี้
ง่ายต้นไม้พี่น้องต้นนั้นหมดแล้วเมื่อกี้ได้ประมาณเกือบสามสิบตัว อ่าบางทีเดี๋ยวง่ายมีตัวอยู่ป่ะ
บอก
เนี่ยเมื่อ
เพื่อนอยู่ในมือนี้น้ำ
นั่นนั่นนั่นบินมาละ โอ้มาปิดไฟในบ้านน้ำไฟตารางเสียง
ขึ้นไปพุ่นบอก ไปเอาอยู่พุ่นแล้วให้บินไปเลย
ขึ้นไปบ้างนี่ได้บ้าง
หมดเด้อ
หมด โอ้ยมันจะขึ้น
ไม่เห็นดอกขึ้นหรอบอก นะลงอยู่ขันทำขันมีเดียวเห็นละ มันห้องอยู่แมนบ่
อืม
เดี๋ยวแย่งเบิ่งแย่งมันก็เห็นดอก
ที่เดียวไม่แม่กิโลนะพี่
อืม ฮึ
โอ้ได้ เห็นแล้วนี่
เตะอยู่ใส่
นี่ ทีมเขาหัน
แตดแตดอยู่ใส่
แต่แต่ในของ
หมด
เอาเสียงมาหล่อพี่น้อง โอ้มันห้องขังอยู่ข้างในคุณมันมีคนไปต่อยมันมาเว้ย
จะนอนก็มาได้ อ่าไป
นี่กินนู่นยาย
เดี๋ยวเอาแต่หน้าให้
บ่เอาโฆษณามาใส่ไว้ยายเจ้าแม่ใส่แป้งกินนู่น นี่นี่นี่จักจันว่าน่ะตัวนึงนี่นี่
นี่นี่จักจั่นมา
นี่มาเอายายตัวนึงนี่
จักจั่นแม่ตัวหนึ่ง
เอาที่โน่นเลย
จะเอา จะถ่ายจะจะข้าว นี่จะแม่ละยายนี่ไม่แล้วสองตัวสามตัวแล้วนี่มาแล้วนี่เก็บเอานี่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 ตัวนึงนี่นี่ตัวนึงนี่
ไอ้ปอบมา
เอาแล้วนะ
ปอบมาปอบมา
มันพ่วงมาพี่น้องมันพ่วงมา กำลังมากำลังมา
มันอยู่ได้แก๊สแม่ว่าแล้วบอลเอามาแล้วเนี่ย เอาแก๊สจ้ะได้เอาไปจ้ะ
ไม่ก็ใช่ไม่ก็ตัวนึง โดนตรงนี้เมื่อกี้ไม่ใช่น่ะนี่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 
ที่เมดพาร์คเราทลายทุก layer
โอ้ยโฆษณาโฆษณา
เพื่อให้ทุกคนดูแลผู้ป่วยร่วมกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
<laughs> โอ้ยโฆษณาเว้ย
เราออกแบบวัฒนธรรมของ
โฆษณาพร้อมเว้ย
สองตัว สองตัว
มันเรียกแม่กินนู่นตัวนึงนั่นน่ะดิ้นไปละ โอ้ยแม่งตอมลายลายพี่น้อง
สั่งแม่งใหม่ไว้
นั่นนั่นนั่นตัวนึงนั่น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 
ได้ แต่มันจะปลา ย่ำได้ก็ได้ เนี่ยแล้วหาเลย แอม
คุบเอาคุบเอา
ท่านมันตู้ตู้ตัวเอาของเราเรื่องเลย แค่นั้นก็ได้
นี่ข้างหลังตัวนึงย่ายนี่ข้างหลังตัวนึงนี่ มือมังมือมังมือ โอ้ย ถ้าไปเห็นจักจันหรอคูบนี่ตัวนึงนี่ นี่
โอ้ยละนอ เอาละไปละ
นี่แม่งจะนู่นนี่นี่แม่งจะนู่นเหลี่ยมนี่ นี่จักจันตัวนึงมาเลยนี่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 ยีรามันนี่นี่นี่แม่แหลมนี่ยีรามันนี่ นี่ โอ้ เอาไปอีกแล้วตัวนึงเหมือนจักจันนะเอาไปเอาไปเอาไปนี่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 โอ้ยคุบกูไม่ถือ โอ้แม่งหลายหลายแม่งหลายหลายไปน้องเอ้ยตอมหูตอมหน้าตอมตา
เนี่ยสิเบิดแล้วก่อนละ
นี่ตัวนึงนี่ได้ตัวนึงมาแล้วนี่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  เห็นใช่ป่ะเออจับเอา นี่นั่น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 เหยียบเหยียบเหยียบ
เออล่ะ มันยังไง เอาเรื่องใส่เลยสิเรื่องว่าสิ
นี่ นี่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 สองตัวนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ นี่ นี่
มาใส่
นั่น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 ลงมาแล้วไปใช้ป่ะ ไปใช้ป่ะตัวหนึ่ง นั่นนี่นั่นสองตัวเดี๋ยวมองมองอยู่นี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 ่ นี่สองตัวสองตัว
พวกลงมาน่ะ ใช่ว่าหมีพยายาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงมา นี่ ใช้เบิ่งไง จั๊กจั่น
เดี๋ยววันนี้ไปดูไก่มันละ น่ะ
นี่นี่ที่ซ่อนไม่ที่ซ่อนที่ซ่อน
เบิดแล้วนะ
โอ้ยไปเห็นจักจั่น
มาแล้วมาแล้ว เออ
แบะแบะมือมึง ไป โอ้ยสิเต็มคลองแล้ว นี่ นี่ตัวหนึ่งได้นี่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 
เขาหูกู แม่ของเรา เราอยากตายเนี่ย เทศไหน จะพูดมาไต่
ปลานี่จั๊กจั่นกับบ่ค่อยหลายพี่น้อง
ฮะ อะไรอีกอะ
ปลาจั๊กจั่นบ่ค่อยหลายคือปลาเทิงปลาเทิงที่คลิปที่แล้วที่เคยไป ผ้าตามสาวไปจับนั่นจั๊กจั่นหลายพี่น้อง อันนี้อยู่เถียงหน้าพี่น้องนั่นเถียงหน้าอยู่ใกล้ๆนี่ครับ อยู่ข้างเถียงหน้าเพราะว่าไฟไฟมาถึงนะ นี่เราจะซ่อนกันมาพี่น้อง นั่นจั๊กจั่นตัวนี้เอาไปนั่น นั่น
อ่า เอาไปก่อน
มันเต็มคลองเลยได้แม่แหลม เต็มคลองเลยได้
จะมีละให้อัน
มันพ่อละบ่เต็มคลองละ
เอ็ดบนละบ่ว่าบ่
เท่ที่คุ
นั่นไง แค่แม่แห้งแล้ว
ยังไม่ได้หนอน
นะเข้าไปเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง มาเอาที่นี่ย่าเนี่ย ครับพี่น้องผลงานใต้จั๊กจั่นมาอยู่ใต้แป๊บเดียวพี่น้องใส่เวลาบ่โดนครับ
ข้าวเดียวเลยพี่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ้าวอามิสาบาคุณน้อยนะไม่ด้วยครับเด้อ ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผมสวัสดีครับ